Jackkiy Fishing ครับผม
สำหรับในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการตกปลาเก๋ากันนะครับ เหยื่อตัวบักควายเหยื่อใหญ่ปลาใหญ่อะ อืมเก๋าเหรอ อุ้ยกี่ตัววะเนี่ยพี่มันกี่ตัววะเนี่ย
สวัสดีผู้เล่น Valorant ทุกๆท่าน อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืม ตามสคริปต์เรามันเขียนประมาณนี้ใช่ไหมโอเค มาเข้าเรื่องของเรา สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมแจ็คกี้ หรือที่รู้จักกันในนะแจ็คพาเจ๊ง ผู้ที่ประกอบรายการ JKF ขึ้นมา ทุกคนอาจจะสงสัยว่ารายการนี้ทำไมมันแปลกๆ ต่างกว่า JKF ทั่วไป ใช่แล้วครับ นี่คือรายการหรือคอนเทนต์ตัวใหม่ของผมที่ผมอยากจะสร้างขึ้นมา ด้วยความอยากส่วนตัวของผมล้วนๆ รายการนี้ผมจะตั้งชื่อให้มันว่า JKF Story หรือถ้าทุกคนเรียกยากก็เรียกเป็น Jackkiy Fishing Story ก็ได้ครับ เป็นภาษาไทยอะนะ สาเหตุที่ผมทำคอนเทนต์ตัวนี้ขึ้นมา ผมมีความชอบส่วนตัวอย่างหนึ่งก็คือการชอบดูสารคดีมากๆ การได้ดูชีวิตของใครสักคนหรือคอนเทนต์อื่นๆที่เป็นการเล่าเรื่อง ผมชอบมากๆ และผมก็อยากจะนำเสนอผ่านมาในรูปแบบของ scope ของผมบ้าง ให้ทุกคนได้รับชม ผมพูดมามากพอแล้ว เราไปดูคอนเทนต์ในช่องของเรากันดีกว่าว่า ในวันนี้ผมจะมาทำอะไร อย่างที่ทุกคนได้เห็นในชื่อคลิปครับ ใช่แล้วผมมาตกปลาเก๋า
ครับผมกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมแจ็คกี้นะครับ
Jackkiy Fishing ครับผมสวัสดีครับผมและแจ็คพาเจ๊ง
ครับผมสำหรับในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการตกปลาเก๋ากันนะครับ ครั้งแรกในชีวิตผมเลยนะ ผมไม่เคยตกปลาเก๋าเลย นี่แล้วก็มาลองตกกันดูนะครับ น้ำที่เล่นกันก็จะเป็นน้ำกร่อยนะครับ รอกที่เราจะต้องใช้ก็จะต้องเป็นรอกที่ค่อนข้างจะกันน้ำเค็มหน่อยนะครับ ซึ่งผมก็มีรอกที่กันน้ำเค็มอยู่แล้วนะครับ ก็คือซินเลียนเนี่ยแหละกับอัลฟานะครับ ซึ่งอัลฟาตอนแรกมันมันก็กันได้แหละนะครับ แต่ผมว่าเอาไปอัพลูกปืนมาแล้วนะ ให้มันตีลื่นขึ้นแล้วมันก็เป็นลูกปืนกันน้ำเค็มซะด้วยนะสำหรับในวันวันนี้นะครับ แมตช์ก็จะประมาณว่าเอาปลาเก๋าออกกันแหละ เหมือนตกกระพงนะครับ แต่เปลี่ยนเป็นปลาเก๋า ซึ่งปลาเก๋าเนี่ยผมไม่รู้เลยว่ามันเล่นอะไรยังไงนะครับ แต่รุ่นพี่ก็บอกว่ามันคล้ายๆกับกระพงนั่นแหละแจ็คลองดู รุ่นพี่ก็พาผมมาตกนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูครับว่าจะตกได้ไหมในวันนี้ ก็ไม่รู้ว่า ผมจะไหวไหม แต่ก็ต้องลองดูครับ ทางนี้นะ เดี๋ยวเราจะเอาของเข้าไปข้างในบ่อแล้วก็เตรียมตัวสำหรับเล่นกันแล้วไปเดี๋ยวไปเจอกันในบ่อ แหม บ่อ ถึงนู่นกี่เมตรวะเนี่ย
หายไปไหนแม่เลย บ้าป้าชะโดลู เออว่าไปไปโตเทโด
มันคือการตกปลาเก๋าครั้งแรกของผมครับ ผมค่อนข้างจะตื่นเต้นนะ ตรงที่ว่าผมไม่เคยเล่นปลาที่เป็นน้ำเค็มเลย ต้องบอกเลยว่าไอ้ปลาตัวนี้เนี่ยมันอยู่ได้ในน้ำเค็มแล้วก็น้ำกร่อยนะ มันจะมีเก๋าหลายประเภทนะครับ ก็คือเก๋าอันดับแรกเลยก็คือกูเนี่ยแหละ
กวนตีนขมับแม่ง
ก็จะมีเก๋าทะเลแล้วก็เก๋าน้ำกร่อย <laughs> น้ำเค็ม ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสายพันธุ์พวกนี้เขาเป็นประมาณไหนนะ แต่เท่าที่ผมรู้นะครับ มันอร่อยมาก
ยืดเส้นยืดสายหน่อย
ในช่วงเวลานี้จะไม่มีอะไรมากครับ ผมจะต้องยืดเส้นยืดสายให้กับตัวเองสักหน่อยนะ บ่อนี้เป็นบ่อที่สามารถตีเหยื่อเล่นได้นะครับ แต่ถ้าเป็นเหยื่อใต้น้ำเนี่ย อันนี้ไม่เสี่ยงดีกว่านะครับ มันเป็นบ่อที่อยู่ข้างๆกับบ่อปลาเก๋าเลย ผมก็ลองเทสเหยื่อลองเล่นอะไรดูนี่แหละนะครับ เป็นการ warm up ในช่วงตอนเช้านะครับ คือบางทีเราอยู่ดีๆไปเหอไปตกเลยอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีลนๆลวนๆบ้างนะครับ เราจะเริ่มแมตช์กันในช่วงเวลา เจ็ดโมงครึ่งนะครับเป็นช่วงเวลาที่กำลังดีเลยนะ บางทีกระพงเขาก็ตกกัน แปดโมง แปดโมงครึ่งนะครับ แล้วแต่สถานที่แล้วก็ผู้จัดแมตช์นะครับว่าจะจัดอะไรยังไง หลายคนคงสงสัยครับว่าค่าแมตช์นี้ในการตกเนี่ยมันเท่าไหร่ครับพี่แจ็ค ก็สำหรับแมตช์นี้ที่ผมมาตกเนี่ยค่าคันเนี่ยต่อคนจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ออกเองนะครับ รุ่นพี่ชวนมาแล้วดึงตัวผมมาเหมือนอารมณ์แบบกูนอนอยู่แล้วเขาก็มาลากกูออกจากห้องอย่างเงี้ย แล้วก็บอกว่าแจ็คไปตกปลากันแจ็คแจ็คไปกันเดี๋ยวพี่พาไปน้องพี่จ่ายให้อะไรอย่างงี้ ผมก็โอเค เขาพาไปผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าปลานี้มันเป็นยังไง ได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ
โอ้ เหยื่อตัวบักควาย
เอาใหญ่
อะไรเหยื่อเหยื่อใหญ่ปลาใหญ่อะ
ใช่ครับที่ทุกคนได้เห็นอยู่ในตอนนี้นี่คือเหยื่อตกเจ้าปลาเก๋านะครับ ต้องบอกเลยว่ามันใหญ่มากสำหรับน้ำเช้านะครับ คือมันมันใหญ่แบบผมไม่เคยคิดว่ามันจะต้องใช้ใหญ่ขนาดนี้นะครับ ถ้าให้เทียบกันก็คือมันใหญ่กว่าโซนิกใหญ่กว่าเหยื่อยางที่ทุกคนใช้ตกชะโดอีกอะนะครับ แล้วใส่ตัวเบ็ดสามทางตัวเท่าควายแล้วถือว่าใหญ่มากนะครับ และแล้วกิ่งก็ดังขึ้น มันก็ถึงเวลาที่ผมจะต้องลุยน้ำเช้าสำหรับเจ้าปลาเก๋าแล้ว ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว อยากจะเห็นผมอัดปลามันๆ เชิญรับชมแบบยาวๆได้เลยครับ
ค่อยๆยกยกไม่ต้องต่อไป
อ๋อยกอ่ะ
ปล่อยให้จมก่อนแล้วค่อยกอ นี่นี่มามาเสียบตรงนี้ ลองลองนี่ลองนี่อย่าไปตรง
มาครับปลาเก๋าตัวแรกในชีวิต
อืม เก๋าเหรอ <laughs> เออ เก๋าเหรอ
ผมต้องบอกเลยว่าปลาเก๋าเนี่ยเป็นอะไรที่แรงดีมากๆครับผมรู้สึกสนุกมากเลยมันสู้มือผมสุดๆเลยผมชักจะติดใจแล้วสินี่แค่โดนตัวแรกเองนะไปครับไปหาตัวต่อไปกัน
เย้
หน้าท่อหย่อนหย่อนหย่อนหน้าท่อ หย่อนหน้าท่อ
โอ้ยโทษพี่
ผมอยากจะให้ทุกคนจำเจ้าท่อนไม้ตรงนี้ที่มันขึ้นมาตรงนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าตรงนี้เป็นหลุมของเจ้าปลาเก๋าเลยนะครับซึ่งมันอยู่มากกว่าเจ็ดตัวนะเผลอๆมีสิบตัวด้วยนะครับตรงนี้แล้วหลายคนเนี่ยหย่อนเล่นตรงนี้เนี่ยได้กันเกือบทุกคนเลยนะครับแต่ผมหย่อนเนี่ยไม่ได้เลยนะ
หนักอื้อเลยอ่ะ
นั่นแหละครับหลุมของมันมันอยู่เป็นสิบตัวเลยตรงนี้แต่กูหย่อนไปมันไม่กินสักตัวเลย
อยู่ยังอยู่ยังอยู่
อุ้ยกี่ตัววะเนี่ยพี่ กี่ตัววะเนี่ย เอาคุณมา อะไรพี่ ผมได้ตัวเดียวอยู่ อึ๊บอ่า อ่า ใช่ใช่ใช่ อืมคุณรู้อยู่ในนี้พี่ ของเราอ่ะ
ใช่แล้วครับ ผมได้ตัวที่สองมาเพิ่มอีกตัวหนึ่ง แรงมันเยอะมากๆครับทุกคน ผมไม่รู้ว่าผมจะอธิบายยังไง คือแรงมันดีมากนะครับ คุณจะสังเกตได้ใน footage เลยว่าผมเนี่ยมีวืดไปเลยนะครับรอบหนึ่ง เพราะตอนที่ผมกำลังปรับเบรกอยู่เนี่ย มันกระชากมือผมไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าใครที่ตกชะโดอยู่แล้วนะครับความรู้สึกเดียวกันกับชะโดเลยครับ มันกระชากแบบนั้นเลย มันวืด แล้วรอกผมเนี่ยผมปรับเบรกเนี่ยแน่นมากเลยนะครับ ผมปรับแน่นมากๆนะครับ แต่ยังวิ่งออกอ่ะ คือซิลเลียนอ่ะ คุณก็รู้ใช่ไหมว่ามันเป็นสำหรับงานหนักเลย แต่ไอเนี่ยยังวิ่งออกอ่ะ คุณคิดดูดิ นี่ปลาแค่สองโลนะครับ และไม่ได้เกี่ยวตัวไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย เข้าปากเต็มๆ หลังจากที่ผมได้สองตัวเป็นที่เรียบร้อยเนี่ย ผมก็ใช้เวลาเคาะแล้วก็กระดกอยู่อย่างเงี้ยเป็นระยะเวลาเกือบยี่สิบนาทีเลยนะครับ สรุปก็คือมันไม่กินแล้วนะครับ มันหมดน้ำเช้าแล้ว แต่ปลาเก๋าเนี่ยมันค่อนข้างจะเก๋าสมชื่อจริงๆนะครับ คือมันกัดไปรอบนึงเนี่ยมันกัดซ้ำได้นะครับ มันฟื้นตัวแบบเรียกได้ว่าปุ๊บปั๊บเลยทีเดียวนะ มันไม่ได้เหมือนปลากระพงที่ว่าโดนกัดไปรอบนึงแล้ว แล้วเราดันหลุดเนี่ยมันจะไปพักเป็นชั่วโมงเลยนะ แต่ปลาเก๋านี่คือบางตัวนี่เอาขึ้นมาเนี่ยมีเหยื่อติดที่ปากเนี่ยสองสามอันเลยนะครับ ถ้าแบบเหยื่อที่ขาดเนี่ยก็เป็นปลาอีกตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยเจ๋งดีเหมือนกันนะ มันฟื้นตัวไว ในช่วงเวลานี้ผมก็มาเล่นงานเก็บนะครับ ผมก็ลองเล่นพยายามเหมือนเล่นกระพงดูนะ ด้วยความที่ว่าเราตกเก๋ายังไม่ค่อยเก่งยังไม่ค่อยเป็นนะครับ นี่คือ first ครั้งแรกของเราเลย ก็ลองเล่นเหมือนกระพงดูนะครับ ลองใช้ปลากอ ลองใช้แบบหลายๆอย่างนะครับ แต่แน่นอนครับเหยื่อตัวเล็กเราไม่ใช้แน่นอนนะ เพราะว่าปลามันตัวใหญ่นะครับ เล่นค่อนข้างยากนะ แต่คุณรู้ไหมครับ ผมคือเซียนในด้านอะไร แน่นอนครับ อาจารย์ผู้ที่ฝึกฝนตัวผมมาอย่างมากมายอย่างช่ำชอง จนตอนนี้มันลาออกจากวงการตกปลาไปแล้วนั่นก็คือคุณกันหรือที่เรียกกันว่าคุณปืน ผมคือเทพกระดี่ครับ ผมเล่นยกกระดี่ไม่ถึงสิบไม้ หลังจากนั้นมันก็กัดเลยครับ
ยกหนึ่งสองอ่ะ ครับผมผมผมเจ็ดกรัมแต่ว่ามันตัวยาว โอ้เวทผมอ่อนด้วย สวิงใช่ ช็อก
ค่อยๆนะค่อยๆนะ
เก๋าเก๋า ช็อกผมแค่เอ้ยไม่ใช่สายแค่หนึ่งจุดห้า
นี่เหรอ
เออ
เอาไม่เหรอ
ใช่ใช่เก๋าเลยตื้ออย่างเงี้ย หมอ มองไม่เห็นเลยคุณมาแล้ว
หมอ สองหัวหมอเก่า
เก๋าเก๋า อึ๊บ ช่าเรียบร้อยขอบคุณครับพี่
แต่จะดี
ว่าแล้วแม่งยกตั้งนานไอ้ยกปลากอกอปลาไม่ไม่กัดสักทีลองลองกระดี่ดูดิ อันนี้เด็กแว้นชอบกัดสีไทเท
ต่อไปนี้ทุกคนเรียกผมว่าแจ็คกี้เทพกระดี่นะครับอ่ากูขอแอคหน่อย
อันนี้เก้าอี้พี่ปะ ก็ก็ทั้งหมดกี่ตัวหกตัวของเราคนละสาม พี่จะเอาเข้าไปในบ่อพี่ใช่ไหม <laughs> สามตัวเนี่ย ให้มันไปอยู่ด้วยกันนะ
ไม่น่าจะอยู่ครับ
ไม่ก็แบบ
เออกะ
ไม่ซื้อละเหนื่อย
กะแบบเอากลับบ้านคนละตัวเออ พอขายได้ค่าทางขึ้นเนี่ย เหยียบไม่มาเฉยเลย เอาละ
กลับแล้วครับ
เอาเอาเอาปอก
เออ โอเคครับทุกคนก็ จบกันไปสำหรับแมตช์นี้นะครับได้มาทั้งหมดหกตัวนะผมได้มาสามตัวสำหรับมือใหม่ในงานนี้ก็ถือว่าไม่เลวนะครับนานาหลายคนบอกว่าอู้ได้สามตัวมือใหม่เพิ่งตกครั้งแรกนี่ก็ไม่เลวเลยนะถือว่าโหดเลย ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวทำการเก็บของสัมภาระแล้วก็เตรียมตัวกลับบ้านกันนะครับส่วนปลานี่ก็ ไม่มีคนมารับซื้อนะเราก็ต้องเอากลับบ้านทำกินนะครับผมก็จะลองชิมมันดูเหมือนกันว่าปลาเก๋าเป็นยังไงโอเค ครับ จบไปสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นอะไรกูไม่บอกไปละ
ก็จบกันไปสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นทริปที่สนุกมากได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ ลองตกปลาเก๋าครั้งแรกในชีวิต หวังว่าทุกคนจะชอบสำหรับในคลิปคลิปนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม